9,997คูณ9,996โดยโบ่จะเป็นต้องได้ตั้งบางคูณเฮาเฮ็ดแบบใดไปเบิ่งนำกันเวลานี้เอา10,000นี้เป็นตัวเทียบสังเกตเห็นว่า9,997นี้มันลด10,000อยู่3ตัวลดก็จะเป็นคาลบ9,996มันลด10,000อยู่4ตัวก็ะจะเป็นลบ4คำตอบให้เอา2ตัวนี้มาคูณกัน ลบ3คูณลบ4มันจะเท่ากับ12บสองเขียนซะพี่เลย1ิบสอนี้มันบ่ถึงหลักส0บพันเขาจะเติมส่วนมาสองตัวหลังจากนี้ให้เอา9ก้าพันเก้หมาลบ4หรือเอา9ก้าพันเก้า้อยเามาลบสามคำตอบจะเท่ากันก็คือเท่ากับ9ก้าพันเห้ย 93ดังนั้นคำตอบเท่ากับ99ล้าน9เศษสานิอันนี้เป็นวิธีการคิดไลโดยเอา10พันเป็นตัวเทียบท่าน,นี้ฟักทุกคนกดแชร์และติดตามแล้วเาพบกันใหม่ในคลิปต่อไป